เหตุผลทำไมคุณยังเจ็บกับรักครั้งเก่า ข้อหนึ่งคุณคิดถึงโอกาส return เหตุผลที่คุณยังคงฝังใจกับความรักครั้งเก่านะคะ ไม่สามารถที่จะลืมความรักครั้งเก่าได้ ยังคงเสียใจ ยังคงทุกข์ทรมานนะคะ นั่นมันเป็นเพียงเพราะว่าคุณคิดว่าเขาจะ return กลับมาหาคุณนะคะ และคุณก็คิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งนะ เขาต้องกลับมาง้อขอคืนดีฉันแน่นอนเลยนะ คุณคิดแบบนี้นะคะทำให้หัวใจของคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดรับคนดีๆ คนใหม่ๆ เข้ามาอยู่ในหัวใจคุณได้ นั่นมันเป็นเพียงเพราะว่าคุณยังคงรอคอยคนรักเก่าของคุณเนี่ยกลับมาหาคุณนะคะ คุณลองคิดทบทวนดูดีๆนะคะว่าที่เขาเนี่ยเลิกคุณไป มันเป็นเพียงเพราะว่าเขาไม่ได้รักคุณแล้ว แล้วตอนนี้เขาอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้วก็ได้ ดังนั้นนะคะ move on นะคะ แล้วก็รักษาแผลใจให้หายปกตินะคะ แล้วก็เปิดใจต้อนรับคนดีๆ คนใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ข้อสามไม่ยอมปล่อยวาง ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่คุณเลิกกับแฟนเก่าคุณแล้วเนี่ย คุณยังคงเก็บสิ่งของของแฟนเก่าคุณไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะคิดว่าโอ๊ยเก็บไว้เตือนความทรงจำของคุณกับเขาเมื่อวันเอ่อเมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมาคุณกับเขาเนี่ยมีความหวานกันมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีความโรแมนติกกันมากเท่าไหร่ คุณคิดแบบนี้หมายความว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยวาง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณมองเห็นสิ่งของของแฟนเก่าคุณเนี่ย คุณจะไม่สามารถลืมความรักที่เล้าๆของคุณได้ ดังนั้นนะคะ ควรทิ้งของแฟนเก่าหรือว่าเอาไปบริจาคได้นะคะ และเมื่อคุณไม่เห็นของของแฟนเก่าคุณแล้วเนี่ย จะทำให้คุณสามารถลืมแฟนเก่าคุณได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ข้อสามยังตามสืบเรื่องราวของเขาไม่ห่างเลย ข้อนี้หลายๆคนนะคะ ติดขัดกันมากหลายๆคนเป็นกันมากนะคะ เมื่อเลิกกับแฟนเก่าแล้วก็ตามไปส่อง ไอ จี ส่อง Facebook เขาหรือแม้กระทั่งส่งข้อความไปถามเพื่อนเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อคุณได้รู้เรื่องราว เมื่อคุณเห็นภาพใน Facebook เขาโชว์แฟนใหม่ที่สวยกว่าคุณที่หล่อกว่าคุณแล้วก็สวีทกว่าคุณนะคะ หัวใจคุณยิ่งจะเจ็บจี๊ดเจ็บปวดทรมานนะคะ ยิ่งส่องยิ่งเห็นยิ่งทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถจะลืมได้ ดังนั้นนะคะ หยุดส่องเลิกส่องปล่อยวางนะคะ เอาตัวเองนะคะไปทำกิจกรรมอย่างอื่น ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยเมื่อคุณทำกิจกรรมอย่างอื่นแล้วคุณจะมีความสุขแล้วคุณจะสามารถลืมคนรักครั้งเก่าได้ ลืมความรักที่เคยเจ็บปวดได้นะคะ และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมนะทำไมคุณถึงยังเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่านะคะ สาวๆ หนุ่มๆ คนไหนเนี่ยเป็นตามข้อที่ครูนุชกล่าวมาบ้างคะสำหรับใครที่มีปัญหาด้านความรักนะคะ และต้องการจะปรึกษาความรักต้องการจะลงทะเบียนคอร์สออนไลน์นะคะ ก็ add ไลน์แอดไปที่ แอท ครูนุชดี้นะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย นะคะ ครูนุชรอตอบ inbox ทุกคนอยู่ที่นั่นนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ